ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่าหลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆ การได้ดื่มเบียร์สดเย็นๆสักแก้ว คือช่วงเวลาแห่งความสุข เหมือนเป็นการได้ปลดปล่อยความเครียดและความอ่อนล้าที่ต้องเจอมาทั้งวัน ยิ่งถ้าได้ดื่มพร้อมหน้ากับเพื่อนๆ ยิ่งฟินหนักเลยล่ะค่ะ อย่างคนญี่ปุ่นเองก็มีความเชื่อว่า ถ้าอยากให้ใครเปิดใจเริ่มพูดคุยกับเรา หรืออยากพูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆ เบียร์ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในการเชื่อมความสัมพันธ์ แถมยังช่วยสร้าง connection ในการทำงานได้อีกด้วยค่ะ โดยใช้เบียร์เป็นเครื่องดื่มที่ช่วยลดความตึงเครียด ความประหม่า และเขินอายนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปนั้น นักดื่มส่วนมากจะชอบดื่มเบียร์สดมากกว่าเบียร์ขวดค่ะ แต่ถ้าลองถามแบบเจาะลึกลงไปว่าเพราะอะไร หรือเบียร์สดมีรสชาติแตกต่างจากเบียร์ขวดอย่างไรบ้าง เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะตอบไม่ถูกใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ Al Society จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเบียร์สดและเบียร์ขวดกันค่ะ จริงๆ แล้วเบียร์สดต่างจากเบียร์ขวด ตรงกรรมวิธีการผลิตและการเก็บรักษาค่ะ เบียร์สดเป็นเบียร์ที่ไม่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ หรือที่เรียกกันว่าพาสเจอไรซ์ พาสเจอไรซ์เป็นกระบวนการถนอมอาหารแบบหนึ่งค่ะ โดยการผ่านความร้อนที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศา ทำให้เบียร์สดต้องเก็บในถังที่มีความเย็นสูง แต่ไม่ทำให้เป็นน้ำแข็ง ส่วนเบียร์ขวดหรือเบียร์กระป๋องนั้น ผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์แล้วทำให้เก็บได้นานกว่าด้วยค่ะ และจะสามารถเก็บไว้ในที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเบียร์สดด้วย แต่การแช่ตู้เย็นก็ยังคงดีที่สุดค่ะ แล้วถามว่าเบียร์ประเภทไหนอร่อยกว่ากัน เราก็ต้องขอตอบว่า การผ่านความร้อนของเบียร์ขวดทำให้เบียร์เสียรสชาติ และคุณค่าทางอาหารไปส่วนหนึ่งค่ะ เบียร์สดจึงมีรสชาติที่ดีกว่า อย่างที่ภาษาเบียร์เรียกว่าดื่มแล้วนุ่มกว่า แถมยังมีความหอมละมุนมากกว่าอีกด้วยค่ะ แต่เบียร์สดก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ตรงที่ไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน จะเสียได้ง่ายกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของรสชาตินั้นคงไม่สามารถฟันธงได้ว่าเบียร์ประเภทไหนอร่อยกว่ากัน เพราะขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบล้วนๆเลยค่ะ แต่โดยส่วนมากสาวๆมักชอบดื่มเบียร์สดมากกว่า เพราะมันนุ่มและหอมกว่านั่นเองค่ะ คำถามต่อมาคือดื่มเบียร์สดยังไงให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด การดื่มเบียร์สดให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดนั้น เบียร์จะต้องถูกแช่เย็นและมีอุณหภูมิที่เหมาะสม คือประมาณ สี่ องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่งเบียร์สดนั้นจะถูกเก็บอยู่ในถังที่มีความเย็นอยู่แล้ว และไม่ควรใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะ เพราะจะทำให้เบียร์เสียรสชาติ หากคุณนั่งดื่มอยู่ที่บ้าน อาจจะแช่แก้วไว้หลายๆใบสำหรับสับเปลี่ยน เพื่อช่วยให้เบียร์คงความเย็นอยู่เสมอโดยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ แน่นอนว่าเรื่องการรินเบียร์นั้นก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ เราจะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาด เวลารินเบียร์สด ควรเอียงแก้ว สี่สิบห้า องศา และให้เบียร์ตกตรงกลางแก้ว จะทำให้เบียร์มีฟองอยู่ที่ หนึ่งส่วนห้า ของแก้ว ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนฟองที่ดีที่สุดค่ะ ไม่ควรเทเบียร์จนไม่มีฟองเลย เพราะฟองเบียร์จะช่วยเก็บรสชาติของเบียร์ในแก้วเอาไว้ หรือแบ่งเป็นสี่สเต็ปง่ายๆดังนี้ค่ะ ดูด้วยตา สังเกตสีของเบียร์ ตะกอนของเบียร์ ฟองเบียร์ ฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาจากก้นแก้ว สัมผัสด้วยมือ หมุนแก้วเบียร์เล็กน้อย และสังเกตเบียร์กันต่อ สูดดมกลิ่น ยกแก้วเบียร์ขึ้น แล้วสูดดมกลิ่นของเบียร์ จะพบความหอมละมุนที่มีความซับซ้อนน่าค้นหาค่ะ จิบชิมรสชาติ อย่าลืมดื่มที่ตัวเบียร์ ทำให้มีฟองติดที่ริมฝีปาก เพื่อรับรสชาติหวานปนขมของฮอป แล้วค่อยๆปล่อยให้ไหลลงคอ รับความสดชื่นไปแบบเต็มๆ ซึ่งในจุดนี้ถ้าจะพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆเลย นั่นก็คือเบียร์สดมีระยะเวลาการเก็บสั้นกว่า และต้องเก็บไว้ในถังเบียร์ที่มีความเย็นเพื่อไม่ให้เบียร์เสียค่ะ ส่วนเบียร์ขวดสามารถอยู่ได้นาน เพราะผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องมีขวดเบียร์ในการป้องกันแสงที่จะมาทำให้รสชาติเบียร์เปลี่ยนได้ ขวดเบียร์จึงมีสีเข้มแบบที่เราเห็นยังไงล่ะคะ แล้วก็จะมีความสะอาดและปลอดภัยมากกว่า แถมยังสามารถหาซื้อได้ง่าย และพกพาได้สะดวกมากกว่าค่ะ ซึ่งความแตกต่างจากกระบวนการผลิตที่เป็นจุดเริ่มต้นในการผลิตเบียร์ ก็จะส่งผลต่อสิ่งที่เราเรียกว่ากลิ่น รวมถึงรสชาติของเบียร์ด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ